สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผม Hunter Tuner คนเดิม มาเพิ่มเติมวันนี้เราจะ มาล้างหัวเทียนนะครับ สาธิตเรียกว่าสอนแล้วกัน สอนล้างหัวเทียนนะครับ หัวเทียนมีสภาพเป็นไง โคตรดำนะครับ ดำปิ๊ดปี สิ่งที่มี ล้างไง 1แปรงทองเหลืองครับ 2น้ำมัน ซื้อได้จากปั๊มนะ อันนี้น้ำมันในถัง พวกเบนซินนะครับ ให้ใช้เบนซิน แก๊สโซฮอล์95 ขออภัย ไม่ใช่เบนซิน นะครับ จะเบนซินเพียวก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมผมใช้โซฮอล์95 เสร็จแล้วปั๊บ ให้คุณ ปั๊มนะ ผมแพนกล้องลงมา เดี๋ยวผมจะแช่ นะครับ เทน้ำมันไปให้ท่วมนะครับ เดี๋ยวอีก10นาทีเราเจอกันใหม่นะครับ เราจะแช่ ตัว หัวเทียนเนี่ยเป็นเวลา10นาที นะครับ แล้วเราถึงจะ เริ่มเอาสิ่งนี้มาขัดนะครับ แต่การขัดเนี่ยให้ทุกคนใช้ถุงมือด้วย เพราะว่าเบนซินคือสารเคมีนะครับ เพราะนั้นมีสิทธิ์กัดมือ นะฮะ เพราะนั้นใส่ถุงมือยางกัน สารเคมี อย่างพวกเบนซิน จะปลอดภัยกว่า เดี๋ยวอีก10นาทีมาเจอกันใหม่นะครับ กลับมาแล้วนะครับ กับเวลา10นาทีผ่านไป มาดูสภาพสีน้ำมันกัน ก็จะขุ่นๆหน่อยเนาะ ทีนี้จะเริ่มล้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงมือก่อน นะครับ ถุงมืออยู่นี่นะ สภาพเน่านิดนึง เพราะว่ามันใช้งานมาเยอะละ ใส่ถุงมือเพื่อป้องกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่แมสอยู่นะ ก็สารระเหยพยายาม อย่าสัมผัสโดยตรงนะครับ มันอันตราย เพราะฉะนั้นก็ มีอุปกรณ์ป้องกันก็ดีนะครับ มา ว่าต่อนะ นี่นะครับ หัวเทียน ผมเริ่มขัดเลย เอาแปรงทองเหลืองยัดเลยจ้ะ มาดูผลประกอบการก่อนเบื้องต้น เป็นไง ใสขึ้นเลย จุ่มต่อครับ ถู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 เป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ขัดต่อ คือถ้าใครใช้อะไรนะ กระดาษทรายถูๆอ่ะ ผมบอกเลยแม่งไม่ได้เรื่องหรอก ล้างด้วยเบนซินอย่างเงี้ยแหละ จบกว่าเยอะ อ่ะ สายยางทุกคน เห็นไหม อันนี้หัวที่หนึ่งนะครับ อ่ะจบไปหนึ่งหัว เราวางไว้รอเขาแห้ง หรือถ้าใครมีถังลมอ่ะเป่าเลยนะ อ่ะขัดต่อ อันนี้ใช้ได้จริงนะ ไม่ได้โกหก อ่ะ นี่นะครับ ส่วนสายที่เรียกว่า ชอบอะไรนะ ชอบเอากระดาษทรายมาถูแล้วบอกว่ามันใช้ได้อะ เลิกซะนะ เพราะ ไม่เคยเห็นรอดสักลาย เจอมาหลายอู่อะ เอาเบนซินละล้างเสร็จอะจบตด อ่ะ ใส่นะครับ หัวที่สอง หัวที่สาม เดี๋ยวผมจะล้างตัวเขาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เนี่ยล้างนิดนึงเพื่อเอาเขม่าออก แล้วก็ถูซ้ำ เอาแป้งทองเหลืองเนี่ยเห็นไหม ดำเลยจากใหม่ๆอ่ะนี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ ล้างปุ๊บแม่ง ดำปั๊บ แต่ถ้าใครมีทุนทรัพย์ก็ เปลี่ยนหัวเทียนก็ง่ายกว่า แต่ทุนทรัพย์น้อยหรือว่าหัวเทียนมันยังสภาพดีอยู่ ล้างเถอะครับเปลือง ไม่ต้องซื้อบ่อย ขยันล้างหน่อย อันนี้ก็ใส่นะจ๊ะ สลัดนิดนึงนะ เพราะว่าบางทีน้ำมันจะอยู่ตามร่องนี้ ตามร่องนี้เราต้องสะบัดเขานิดนึง หัวที่สาม หัวที่สี่ มาเลยจ้ะ เป็นไง ขัดร่อนขัดร่อนเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาดูน้ำมันนะครับที่ใช้ล้างเห็นป่ะมันเริ่มดำขึ้นเรื่อยๆฮะ ขี้กระเหมาของนั้น แป๊บนะ อ่ะ ตรงนี้นิดนึง ล้างๆขัดๆนะครับ เดี๋ยวก็สะอาดแล้ว อ่ะ มาดูแปรง สภาพแปรง โอ้โห งอหงิกเลยว่ะ อ่ะ แต่งอหงิกแค่ไหนไม่เป็นไร เราล้างให้สะอาดนะครับ อ่ะ หัวที่4ต่อมาหัวที่5จุ่มน้ำหน่อย ล้างเขานิดนึง แล้วขัดต่อครับ ขอเน้นและย้ำว่าการขัดให้ใช้แปรงทองเหลืองนะ คือแปรงทองเหลืองเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสำหรับผม ผมว่ามันขัดแล้วมันแบบสะอาดอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรวะ สามารถขจัดคราบพวกที่แบบว่าคราบเขม่าฝังแน่นอ่ะ ดีนะ แต่อย่าไปขัดหัวลูกสูบนะ เดี๋ยวเป็นรอย อันนี้ไว้ขัดพวกหัวเทียนได้ เพราะหัวเทียนเขาเนื้อแข็ง อ่ะ สะอาดนะ สลัดนิดนึง โอเค หัวสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเราจะล้างน้ำทีเดียวเลยนะครับ ก็คือล้างด้วยน้ำนี้ได้เลยนะ เพราะเราล้างคราบเฉยๆ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเบนซินใหม่นะ เปลือง อันนี้พูดตามตรง หรือใครมีงบ ก็เชิญ แล้วแต่ทุนทรัพย์ใครทุนทรัพย์มัน นะฮะ แต่มันแค่ล้างตัวเฉยๆอ่ะ มันก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันเบนซินใหม่ก็วะ เพราะเขม่าพวกนี้มันคงไม่กลับมาเกาะออก เพราะในเมื่อเรากล้าขัดให้มันหลุดออกไปแล้ว มันกล้ากลับมาเกาะให้มันรู้ไปดิวะ ตอนนี้ก็สะอาดนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ถอยนิดนึง อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ตัวสกปรกนิดนึงนะครับ ก็จุ่มน้ำ อาจจะสกปรกด้วยถุงมือที่ผมใส่อยู่ นะครับ เดี๋ยวอีก สัก 10 นาทีเราจะให้เขาแห้ง นะครับเบนซินแห้งเราก็จะ ดำเนินการ แก้ไขนะจ๊ะไม่ใช่โทษทีเอาไปติดตั้ง ไม่ใช่แก้ไขขออภัย วาย โอเค โว้วไม่ได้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  อ่ะฮะ โอเค เรียบร้อย หัวสุดท้าย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างที่คุยกันไว้นะครับอีก10 นาที เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะไปติดตั้งในตัวรถแล้วนะ อันนี้ก็คือการล้างหัวเทียนเสร็จสิ้นนะครับ คลิปสอนล้างหัวเทียนวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครล้างแบบไหนผมไม่รู้แต่ผมล้างแบบนี้ทุกคัน มันทำให้หัวเทียนสะอาด และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Hunter Tuner คนนี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็ดีนะครับแล้วเราไปเจอเรื่องใหม่ๆกันอีก จะขอบคุณมาก พบกันในคราวหน้ากับผม Hunter Tuner สวัสดีครับ